นะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาเก็บไข่ที่ไม่ฟักแล้วของนกแก้วจิ๋วที่สุดในโลกนะครับนั่นคือนกฟอพัสนั่นเองนะครับ นี่อุ้ยสวัสดีอาจารย์ อาจารย์กำลังกินข้าวอยู่นะครับ วันนี้นะครับที่ผมเนี่ยจะมาเก็บไข่ของนกฟอพัสออกนะครับเป็นเพราะว่าตอนนี้ไข่เขาไม่ฟักแล้วนะครับเขาเนี่ยฟักมาประมาณ 25 วันแล้วนะ ปกติเนี่ยนกฟอพัสจะใช้เวลาฟักประมาณ 20 ถึง 22 วันแล้วครับ แต่นี่เกินระยะเวลาแล้วนะครับ สงสัยผมคงต้องช่วยเขาเอาออกแล้วนะ ปกตินะครับน้องนกเนี่ยเขาจะมีสัญชาตญาณนะครับ มีเนตรที่สามารถที่จะมองไปในไข่ได้เออล้อเล่นครับเขาเนี่ยมีสัญชาตญาณนะที่รู้ว่าไข่เนี่ยจะตายโคมหรือยัง หรือว่าไข่เนี่ยไม่มีเชื้อ พอไข่เหล่านี้นะครับ เขารู้ว่าจะไม่ฟักแล้ว เขาก็จะเอาออกมานะครับ แต่บางตัวนะครับที่ไม่มี ที่เขาเนี่ยยังอยากจะฟักอยู่นะเขาก็อาจจะฟักจนไม่แข็งแรงเลยนะหรืออาจจะถึงขั้นตายได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาของน้องเขาเนี่ยออกมานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาน้องเขาออกมากินกะเพราและมะเขือนะครับเพื่อที่น้องเขาเนี่ยจะได้ไม่มากวนผมเวลาผมเอาไข่ออกนะครับอาจารย์จะเอายัง จะเอาไหม อันจันคนหล่อของบ้าน ไม่สนไปกินกะเพราแล้วใบตอง เอามากินกะเพราเลยลูก นี่นะครับใบตองเขาไม่ยอมออกมากินกะเพราเลยนะเพราะจะฟักไข่อย่างเดียวนะนั่นมีลูกนกฟอพัดออกมาหนึ่งตัวแล้วครับน่ารักอ่ะ ใบตองออกมาเตอะออกมาเตอะ ใบตองน่ารักจังเลย <laughs> ใบตองเนี่ยไม่ค่อยได้ออกมาแล้วเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะฟักไข่นะฟักจนตัวเองเนี่ยผอมอยู่แล้วเนี่ยใบตองช่วงก่อนเนี่ยใบตองอ้วนมากเลยครับ ดูสิครับตอนเนี้ยผอมแล้ว มาใบตองกินกะเพรา เดี๋ยวมาดูลูกของ อัญชันกับใบตองนะครับ จึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะ มีลูกนกฟอพัดหนึ่งตัวนะครับนี่ตัวแดงๆอยู่เลย เดี๋ยวไข่สองฟองนี้นะครับ เราจะต้องเก็บออกนะครับ ขอหน่อยนะ โอ้ยังเตาะแตะอยู่เลยนี่นะ <laughs> ได้มาแล้วครับสองฟองเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองส่องดูนะครับ ว่ามีเชื้อไหม ผมคิดว่าเขาน่าจะตายโคมนะครับไหนดูสิ แดงๆแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะใช่ตายโคมครับ แต่น่าจะไม่มีเชื้ออะไรหรอกครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีเชื้อเหมือนกันนะครับ แต่ก็เก็บไว้ เดี๋ยวเอางาดำกับจำปาออกมาเลยนะครับ นี่งาดำงาดำมันน่ารัก อ้าว <laughs> ไปดูแล้ว นี่ครับ เขาเนี่ยเขี่ยไข่ออกมาหนึ่งฟองนะครับ อู้ฟองนี้แข็งแล้วครับทุกคนครับ ฟองนี้ก็ไม่น่ามีเชื้อครับ จำปา จำปา จำปานะเป็นนกฟอพัสสี American White นะครับ ตอนนี้น้องเขาไข่โคมมาแล้วสองรอบแล้วนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับจำปาออกมาก่อนลูก ว้ายตายเหอะจำปา ไปนู่นแล้ว นี่ ไข่โคมนะครับเก็บไว้เลย มีตั้งสี่ฟองนะครับ ถ้านับรวมที่ตกมาแล้วนะครับ เราเนี่ยจะต้องเก็บไข่ของน้องเขาออกนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะฟักจนตายหรือไม่ก็อาจจะไม่แข็งแรงนะครับ นี่ สี่ฟองของจำปากับงาดำนะครับ อุ้ยปิดลิดก็อยากออกปิดลิดนกกระติ๊บของผมแล้วนี่จีดิดอยากออกใช่ไหมอยากออกใช่ไหมอยากออกใช่ไหม ไปกินสมุนไพรกัน ไปเลย นู่นไปนู่นแล้ว ฮาวาย ฮาวายถึงแม้ว่าเขาจะพิการขาอาจจะ ห่างไปนิดนึงนะแต่น้องเขาเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะครับนะฮาวายอยากออกเหรอ <laughs> ฮาวายอ่ะตอนนั้นอ่ะเขาจะขย้อนอาหารมาป้อนผมด้วยแล้วทุกคนนะ <laughs> ดีใจสักซึ้ง ฮาวายปล่อยปล่อยไปไป มาแล้วไปกินกันเลย งาฮาวาย น่ารักอ่ะ พี่รู้ว่าฮาวายชอบกินสองอย่างนี้ พี่เลวมาให้ฮาวายนะ <laughs> อ๋อแล้วฮาวายเนี่ยเขาชอบให้เขี่ยแก้มนะครับเวลาเขี่ยแก้มเนี่ยเขาจะ แคล สุดไปเลยวันนั้นเนี่ยผมเขี่ยจนเขาจะหลับแล้ว ปิดลิฟ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของปาร์ตี้นกนะครับนี่จิดิ <laughs> จิดิเนี่ยแตกต่างอยู่คนเดียวเลยนะ ตอนนี้นะครับเชียงรายเนี่ยหนาวแล้วนะครับก็ต้องบำรุงน้องเขาหน่อยนะให้ร่างกายเขาเนี่ยอบอุ่นจำปามากินแล้ว เหมือนว่าเขาจะกลัวผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันชันอันชันอย่าอย่าอย่า อย่า เฮ้ยทุกคนครับจำปามาแล้วเย้ ตอนนั้นจิดดี้ยังจิกหางจำปาอยู่นะครับตอนนั้นจิดดี้นึกว่าข้าวสาร ใครนะครับที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วที่ เลี้ยงในบ้านได้เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะผมเนี่ยก็แนะนำฟอพัสเลยนะถ้าอยู่กันคู่เดียวเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรื่องเสียงหรอกครับแต่ถ้าอยู่กันสองคู่ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะอย่างเช่นใบตองกับจำปางาดำเนี่ยทะเลาะกันประจำเลยครับ นกแก้วจิ๋วเนี่ยเขาเป็นนกที่ฉลาดเลี้ยงเชื่องได้ง่ายมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เขาเนี่ยเลี้ยงเนี่ยก็จะมีโอกาสเชื่องสูงมากกว่านกตัวอื่นๆเลยนะครับ นกฟอพัสนะครับ หรือนกแก้วจิ๋วเนี่ยถ้าสามารถที่จะฝึกได้นะครับน้องเขาเนี่ยจะฉลาดเท่าเด็ก4 ขวบเลยนะครับ อัญชันสามารถเป็นเด็ก10 ขวบได้ไหมเอ่ย หรือว่าหนักไปแล้วมีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยฝึกอัญชันกับงาดำเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะครับนั่นก็คือคำเขาเนี่ยสามารถพูดได้ครับอัญชันไหนพูดสิเดี๋ยว อัญชันอย่าเพิ่งกินกาโอ้ อะงาดำไหนพูดแม่สิเอ๊ ไม่มีตัวไหนก็ขึ้นมือแล้วพูดแม่ให้ผมได้เลยเขามัวแต่กินกันนะครับอ้อถ้าผมเนี่ยถ่ายว่าน้องเขาพูดแม่ได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่อัญชาเนี่ยเวลาเห็นกล้องก็จะไม่พูดนะโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย